อ้าวก่อนครับขอนแก่นพี่น้องครับมื้อนี้สูบปลาก่อน ให้พี่น้องมาเอาปลาดุกก่อนครับก่อนสิเมื่อขอนแก่นมื้ออื่น ตกยามมื้อแลงมาพี่น้องมาหลายแล้วเพิ่นอยากได้ปลาดุกว่าซั่นว่า ก็เลยได้มาสูบหนองให้เพิ่นอีกครับจักย่างหน่อยย่างหลายละ เอา สูบหนองปลาดุกว่าซั่นพี่น้องเอ๋ย มาเด้อมาเด้อไผเสียผัวปลาบาดนี้มาเด้อ อุ้ย
ปลาเขาคือชุดก้อนอะไรปลาโทษที่สีแดงเบิดอ่ะ
ปลาเขาอยู่บ่
มันห่อไว้อยู่บ่
บ่แล้ว
บ่เห็นว่าชุดก้อนขาดฉะนั้นท่านพืช
มันใหญ่แล้ว เอ้า
บ่ได้
ฟูแล้วฟูแล้วลุงเอ้ย หัวกะโหลกฟู จักย่างหน่อยย่างหลายไปไหนครับพี่น้องปลาก็ดี
มันเร่งแห้ง
อืม
น้ำคันเร่งค่อยๆมันก็ มันก็
จักย่างหน่อยน้ำไหลไปไหนพี่น้องครับเอาเอาเอาเบิ้งน้ำกันครับพี่น้องครับคลิปนี้ ก่อนสิเดินทางกลับ บ้านแพงนะครับเรามาดูดน้ำกัน สูบน้ำออกจากป่าอุ้ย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 พูดน่ะพูดน่ะ
เอาแม่
มาแล้วมาแล้วพี่น้องป้องปลายเซลซะเอา ขาลูกตีหลานสนั่นละทั้งนั้นก็ดีเอ้าจักไม่หยังเอ้าให้แล้วมาดิ เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อุ้ยพักตบกันหลายหลาย ผู้ใดขาลูกตีหลานมาดิเอ้ยน่าบ่แพงลูกแพงหลานบ่น้อน้อ จักยังหน่อยยังหลายไปไหนล่ะพี่น้องนะครับ พักตบกะค่า มันแห้งโพดบ่ลง หน้ามันแห้งโพดคือว่าล่ะ โอ้สิได้สาเอาบ่แล้วบาดนี่ พักตบก็สิได้ฮื้อขึ้นโคกซะก่อนแล้วพักตบนี่ พักตบหลายหลายพี่น้องเอ้ย เอาพอจะตดลงลุยแล้วพี่น้องเอา ยังหน่อยยังหลายไปไหนเนาะผู้ใดสั่งไว้หลายโลแน่เนาะเป็นสิบกว่าโลพุ่นเนาะ <laughs> ปลาในหนองยังบ่ยี่สิบโลบ่นี่ น้ำบ่อยากขึ้นแล้วว่าซั่นทั้งนั้นขึ้นหน่อยๆโอ้มันอยากเบิดแล้ว
เราพรนี่ ถ้าแต่มันก็โก้โก้บ่ขึ้นซ้ำ
โก้โก้โก้เสียงน้ำบ่ แตรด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 อยู่ในปลาก็ดี เอาปลาควานพี่น้องเอาปลาควาน โอ้
เด็กไปรีได้อยู่หันละว่าถือแห
รีอยู่แจเดียวนี่ละมันจังบ่ถึงแฮ <laughs> มันค่าผักตบเนาะ
แกดูหลายมันจักมันเอาไปต้น อันนั้น
เอาเทียนเดี๋ยวจะ
ปาด
เหลือสองหาสิบ
เห็นบ่เด็กน้อยเห็นป่าบ่เด็กน้อยเห็นป่าบ่ ผู้ใดเห็นป่ายกมือขึ้น ผู้ใดเห็นป่ายกมือขึ้น ไปอย่างนี้เนาะ <laughs> ป่าป่าป่าโอ้ยห้องอยู่กากากอยู่ นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ยังหลายเติบอยู่ตัวพ่อเนี่ย พ่อได้เปียงอยู่เนาะ รวยลายรวยลายอยู่ถือว่ายังหลายอยู่พี่น้องครับ ผู้ใดเห็นปลายกมือขึ้น <laughs> เออเออน่ะ <laughs>
เห็นบ่ปลาหลายมันน้ำใหญ่เห็นบ่
ตัวงามเนาะ เพราะว่ามันเป็นย่ำมันเป็นย่ำหนาวตัวมันเลยงามครับพี่น้องครับ มันเป็นย่ำหนาวนะครับพี่น้องเนี่ยตัวมันเลยสีสวยนะครับสีสันงามนะครับเขาไม่ป่ามันมันเถอะ งามงามงามพี่น้องครับถือว่าโอเคอยู่ ป่าป่าป่า ห้องอยู่แก่แก่อยู่หน่อยๆนั่น
ว่างมือเด้อ
น้ำเฮาคอยเนาะบ่แห้งวันไหนเนาะ
ถ้าเปิดบ่แห้ง เปิด
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเอาไปไม่ออกก่อน เดี๋ยวเราเสียออกอยู่อย่าเฝ้าเร่ง ปลาล็อตสุดท้ายแล้วล่ะเบิดแล้วปลาก็ดี อุ้ยบางทีเราไปไม่อันอยู่
ไม่อันนี้ ตัดออกเท่าไหร่
นี่เด้ตัดงามันออกแล้วพักเมฆก็ดีเอาออกหมดแล้ว รวยรายรวยราย
โอ้ย
โอ้ไปแล้วโดดไปแล้วพุ่นน่ะ มีแต่แต่ใบพักเมก <laughs> เอ้ยปลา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 
บ่เฮ็ดก็ต้องแย่งเนาะ ก็ต้องสารก็ต้องตัก ต้องจับไปนี่ ไว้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 
โตกำลังงามๆพี่น้องครับสีสัน สวยงาม
โยนเกินมานี่น่ะ ไอ้มันบอก
ว้าวว้าวว้าว
มันตัน
เอาไหมเอาปลาไหมเอาปลาไปปิ้งไหมปลาไปปิ้งไหม พ่อใหญ่ฮิโน่
ต้องโบกมัน
เอาปลาไปปิ้งไหมพ่อใหญ่ฮิโน่ เขาไม่ปลามัน ปลากำลังงามๆพี่น้องครับเนี่ย พอได้กินได้อยาก สู้พี่สู้น้องกินต้อนกันเนี่ย เอาไปปิ้งแน่ไปป่นแน่นะครับปิ้งครับตำบักทั่วกับสุดยอดครับปลาดุกรุ่นนี้นะครับนี่นี่ขึ้นมาแล้วนี่ นี่ตัวใหญ่ๆนะครับพี่น้อง โอ้ยมาปักขาเจ้าติ <laughs> สวัสดรถวันนี้ไหม
โอ้ยเงียงปากบ่ไหวดอก
เงียงมันตู้ไปแล้วเนาะ เงียงมันตู้ไปแล้วมันหาปูน
บ่เข้าดอก
<laughs> ว้า ปลา
สามาใส่สวิงนะใส่สวิง
เอาแนวมาตักเอา
เอาเข่งมาโลดเอาเข่งมาโลด เอาเข่งมาตักเอาปลาโลดให้พ่อนี่เนี่ยน้องหน่อยนี่ จุ่มโลดนี่ เข่งตักเอาโลดพ่อ นี่เบิ่งครับพี่น้องครับเบิ่งโตมัน เบิ่งโตมันใหญ่ปานใดพี่น้องครับเดี๋ยวพ่อต้นแล้วตักให้เบิ่งแล้วครับโอ้ยทันบ่พ่อ ปลาเถอะ เอาคู่ตักสิโลดบ่ตักใส่เข่งโลดพ่อเนี่ย มามาเบิ่งครับพี่ก่อนพี่น้อง นี่ โอ้โจ ไอ้เยยเยยเยย อู้ปลายังมาหลายหนึ่งตัวนี่ว่าไม่น้อยๆตัวนี้ นี่ครับพี่น้องครับ โอ้บลำสิ่งขึ้นอีกแล้ว โอ้เต้นออกกันซะนั่นละพ่อ มามา เต้นออกซะนั่นเลยเดี๋ยวนี้ ป้าเบิ่งพี่น้องครับเนี่ย รวยลายรวยลายบ่ ปลาจานร้อยตั้งแต่พุ่นละครับพี่น้องตั้งแต่ ย่ามฝนพุ่นละครับจนป่านนี้พี่น้องครับงามๆเลยนะครับ ถุงอยู่ในรถข่อยมีอยู่ แต่ไปเอาถุงให้ก่อนสนะ โอ้ยังหลายเติบอยู่บ่ได้ก็ดี เดี๋ยวไปเอาถุงให้ก่อนเด้อ นั่นเด้น้ำไปแล้ว มาแล้วมาแล้วนั่นละถุงหนาคอยไว้หันละมา เอาเอาหน่อยหน่อยนี่เอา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 
เอามาเอามาเอาเอาถุง
ขี้มูกกระไหลบ่ขี้มูกโอ้ย เอาตักโลดตักโลดบัดนี่ พ่อเราเป็นหยังเครื่องนี่ มันบ่ไปแล้วไหม ยายท่าสิบโลบ่ อ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้เอาซ้ำนี่สากรอนนะครับเดี๋ยวเอาปลา ให้เพื่อนก่อนนะครับพี่ตัวนึงอยู่พี่
โอ้ยกูย่านมึง
พี่พี่
เด้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ่ฟังบ่ฟัง
มันบ่ได้ฟังเนี่ย
<laughs> ขี้มูกนะนะก็ไม่ได้ขี้เดียดเถอะ พี่ตัวนึงพี่ยายเตะอย่าคือปล่อยมันเล่นมาพี่
กูว่าจับหรอกมันไปพุ่นพี่ โอ้ยกูเลือกเอาตัวใหญ่นะ
เอาคลิปนี้เอาซ้ำนี่นะพี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตจะโอ้ไปแล้วลงน้ำหน่อยยายสมทั้งหลัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแน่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 
กูย่านมึงอยากได้ตัวใหญ่กูเลือกเอาตัวใหญ่ๆได้กูนั่นตา
มันสิปากมือนะเว้ย
บ่มึงก็มาพีซอยกู ว่าตายเอาเองไปเองมันมันคือตัวใหญ่ นี่ตัวนี้มันยังลูกมันอยู่นี่
เอาละวุ่นวายแล้วพี่น้องไปก่อนไปก่อนสลาลา